สวัสดีจ้า วันนี้จิ๊กโก๋ไม่อยู่จิกกีมาแทน วันนี้เราอยู่ที่ตลาดฉำฉา ได้กลิ่นอะไรหอมๆนะ ก็เลยเดินเข้ามาดู ว้าว มีขนมปังเยอะแยะมากมายหน้าตาน่ากินน่ากิน มาแล้วน้องดาววรัชยา ขนมปังหอมๆเนื้อนุ่มๆ ดีต่อใจขนาด ขนมปังเนยกระเทียม เบคอนชีส เนยกระเทียมครีมชีส วัฟเฟิลบ้าบิ่น งื้อขนมปังฟูฟูใจฟูเลยอะ อ้าม โอ้ย ฟินเวอร์ อือหือ นี่มันสวรรค์ของคนรักขนมปังชัดๆ
Happy.
ขนมบ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อน อร่อยไม่ซ้ำใคร ฮ่อ ฟิน กลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งกาด damage รุนแรงมาก เฮ้ย อิ่มและไปเที่ยวต่อกัน ที่ร้านปังปอนนอกจากจะมีขนมปังอร่อยๆแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่ทำจากไม้วางขายด้วย มีทั้งแก้วน้ำจานชามแจกัน มีหลายแบบให้เลือกซื้อเลือกชม มาเที่ยวกาดฉำฉาอย่าลืมแวะทานขนมปังอร่อยๆช้อปปิ้งเพลินๆกันนะจ๊ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจิ๊กโก๋จะพาไปที่ไหนกดไลค์กด Subscribe รอเลยนะคะ